ตอน การเลือกซื้อเต้ารับ วิธีเลือกซื้อเต้ารับอย่างง่ายๆ กฟภ.มีข้อแนะนำอย่างนี้ครับ ทดลองใช้ปลั๊กตัวผู้ชนิดขากลม เสียบเข้ากับเต้ารับตัวเมียที่จะซื้อ โดยมีหลักเกณฑ์ว่า ยิ่งเสียบได้แน่น ยิ่งมีคุณภาพดี โดยลองทำดังต่อไปนี้ครับ เสียบเข้าหนึ่งครั้งแล้วถอดดึงออก ซึ่งถ้าเสียบเข้าและดึงออกได้โดยง่าย แสดงว่าเต้ารับนั้นไม่ดี แต่ถ้ารู้สึกว่าฝืด แน่น ให้ลองเสียบเข้าแล้วดึงออกจำนวน สามถึงห้า ครั้ง ถ้าพบว่าการเสียบเข้าและดึงออกในครั้งสุดท้ายนั้น เสียบและดึงออกได้โดยง่าย หรือฝืดน้อยลงมาก แสดงว่าเต้ารับนั้นไม่ดี แต่ยังคงฝืดและแน่น แสดงว่าเป็นเต้ารับที่ดี และหากสามารถแกะฝาเพื่อเปิดดูภายในเต้ารับได้ ขอให้สังเกตวิธีการยึดและต่อขั้วสายว่ามั่นคงแข็งแรงหรือไม่ หากสามารถคลายตัวออกหรือหลวมได้โดยง่าย ก็จะทำให้เกิดความร้อนขึ้นในระหว่างการใช้งานได้ เต้ารับที่ดีจึงต้องมีการยึดและต่อขั้วสายที่แน่นแข็งแรง ด้วยความปรารถนาดีจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค